เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ วันทำการสุดท้ายของเดือนก็มองว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะยังคงสภาพความผันผวนค่อนข้างหนักอยู่นะคะ แต่ว่ากรอบโดยรวมเรายังถือว่ามองว่ายังยังเป็นกรอบของการพักตัวอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเช้าวันนี้อาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นได้บ้างจากการนำของตลาดในภูมิภาคนะคะ นำโดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปค่อนข้างแรงจากข้อมูลเศรษฐกิจที่ออกมาค่อนข้างดีกว่าคาดนะคะ แต่ว่าถ้ามองโดยรวมแล้วคิดว่า ความกังวลใจของนักลงทุนที่มีต่อเรื่อง การลดปริมาณ คิว อี ของเฟดเนี่ยยังคงต้องติดตามต่อเนื่องนะคะ อาจจะสะท้อนได้จากเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจต่างๆที่ทยอยประกาศออกมาในแต่ละสัปดาห์นะคะ เพื่อที่จะจับสัญญาณ ว่าเฟดเนี่ยจะดำเนินการต่อไปอย่างไรสำหรับตัวปริมาณของมาตรการ คิว อี ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องท่ามกลางเสียงเรียกร้องเอ่อที่มองให้มีการเอ่อเริ่มต้นในส่วนของ exit strategy นะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความไม่แน่นอนที่จะต้องอยู่ต่อไปคู่กับตลาดต่อไปนะคะ ในช่วงนี้ก็คิดว่า เอ่ออย่างน้อยที่สุดจะเป็นตัวจำกัดกรอบการปรับเพิ่มขึ้นของตลาดนะคะ เพราะว่าทุกคนก็อาจจะมองไปข้างหน้าว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะมีการดำเนินตัวมาตรการการถอนตัวของ คิว อี เนี่ย ในระยะใดระยะหนึ่งในในอนาคตข้างหน้านะคะ ในส่วนของปัจจัยในระยะสั้นที่เรามองว่าน่าจะกดดันตลาดอีก เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ฟันฟลอของต่างชาตินะคะ ตอนนี้ค่อนข้างให้ภาพที่ชัดเจนในแง่ของแรงขายของต่างชาติที่ออกไปจาก การลงทุนใน ประเทศไทยนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยมีการปรับ การถอนตัวออกไปโดยการขายสุทธิของนักลงทุนต่างชาติออกมาในทุกตลาดนะคะ ทั้งในส่วนของตลาดหุ้นอนุพันธ์และก็ตราสารหนี้นะคะ เมื่อวานนี้ขายสุทธิในตลาดหุ้น สามพันแปดร้อยสามสิบห้า ล้านบาทนะคะ ถือสัญญาทางด้านช็อตในตลาดอนุพันธ์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม สัญญานะคะ แล้วก็ในส่วนของตลาดตราสารหนี้ก็ขายสุทธิออกไป หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทนะคะ ก็ดูเหมือนโฟลว์ของต่างชาติยังยังคงอยู่ในด้าน Take Profit ออกไปจากตลาดหุ้นไทยอยู่ เพราะฉะนั้นเรามองว่าน่าจะเป็นหนึ่ง factor ที่เข้ามาจำกัดกรอบการฟื้นตัวของตลาดในวันนี้นะคะ แล้วทำให้การเคลื่อนไหวของเซ็ตยังคงอยู่ในกรอบการพักตัวต่อไปนะคะ ในส่วนของประเด็นอื่นๆภายในของเราเนี่ยก็คงให้จับตาเรื่องเดิมๆนะคะ เรื่องของประเด็นทางด้านการเมืองนะคะ ทั้งในส่วนของพรบปรองดองการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ หรือแม้แต่ เรื่องปัจจัยรบกวนที่จะเข้ามาได้ตลอดทางนะคะ อย่างล่าสุดก็มีเรื่องของ การที่ทางพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ได้โดยทางคุณกรณ์จาติกวณิชนะคะ ได้ยื่นถอดถอนคุณกิติรัตน์นะคะ ในเรื่องของกรณีกองทุนออม กองกองทุนการออมแห่งประเทศนะคะ โดย ได้ได้ชี้แจงให้กับทางประธานวุฒิได้ยื่นหนังสือถึงประธานวุฒิสภาให้ตรวจสอบนะคะว่าการที่ประเทศไทยเนี่ยมีการออกตัวพรบกองทุนการออมนะคะซึ่งมีผลบังคับใช้ไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีห้าสี่ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีคลังนะคะที่จะต้องมีการออกกฎกระทรวงหรือว่าประกาศออกมาเพื่อที่จะให้มีการรับสมาชิกการออมแห่งชาติภายในระยะเวลาหนึ่งปีนะคะนับตั้งแต่กฎหมายมีผลบังคับใช้นะคะซึ่งนับมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยได้ล่วงเลยมาสองปีกว่าแล้วเนี่ยยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะคะก็ได้มีการ มีการเรียกร้องให้ตรวจสอบทางคุณกิติรัตน์ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีคลังนะคะว่าได้ละเลยการปฏิบัติหน้าที่นะคะแล้วก็ได้สร้างความเสียหายให้กับประชาชนแล้วก็ประเทศนะคะในแง่ของรัฐบาลเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการในในส่วนอื่นด้วยนะคะทั้งในเรื่องของ การจัดสรรเงินที่จะให้แก่กองทุน การออมแห่งชาติตรงนี้ให้ครบตามจำนวน หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะตามที่กฎหมายกำหนดนะคะซึ่งตรงนี้ก็คงเป็นเรื่องปัจจัยรบกวนที่เข้ามานะคะสำหรับ ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเมืองภายในของบ้านเรานอกเหนือไปจากนี้แล้วเนี่ย ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจเองที่ผ่านมาที่ประกาศออกมาแล้วมีความคลาดเคลื่อนตรงนี้ก็อาจจะมีผลกระทบต่อเรื่องของความน่าเชื่อถือ ของสถาบันต่างๆนะคะในการให้ข้อมูลที่ที่มีความถูกต้องนะคะที่ล่าสุดที่ออกมาคือการที่กระทรวงพาณิชย์ประกาศตัวเลข มูลค่าการส่งออกออกมาที่ที่ออกมาสูงกว่าสูงกว่าความเป็นจริงนะคะแล้วก็มีการออกมารีวิวว่าว่ามีการประกาศข้อมูลขอแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องนะคะโดย ข้อมูลการส่งออกในเดือนเมษายนที่ประกาศออกมาในช่วงก่อนหน้านี้คือวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะประกาศออกมาว่า มีมูลค่าการส่งออกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้า อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบแปดจุดเก้า ล้านดอลลาร์นะคะปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะแต่ว่า เนื่องจากมีความคลาดเคลื่อนในระบบการบันทึกข้อมูลของกรมศุลกากรในส่วนของยอดส่งออก จากไทยไปยังฮ่องกงนะคะทำให้มีเมื่อมีการแก้ไขตัวเลขแล้วเนี่ยยอดส่งออกโดยรวมในเดือนเมษายนเนี่ย ปรับลดลงมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าจุดสาม ล้านเหรียญนะคะหรือว่าปรับเพิ่มขึ้นเพียง สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะตรงนี้ก็เป็นการให้ข้อมูลใหม่จากทางกระทรวงพาณิชย์นะคะซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างให้ภาพในในเชิง negative นะคะต่อความถูกต้องของข้อมูลที่ประกาศออกมาไม่รวมถึงเรื่องของ ตัวตัวข้อมูลเองนะคะที่ที่มีการ การเติบโตที่น้อยลงไปกว่ากว่าที่ที่ประกาศออกมาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะเพราะฉะนั้นก็มองว่าค่อนข้างจะเป็น positive เอ่อเป็น negative เล็กน้อยต่อภาพรวมของตลาดนะคะ ความผันผวนในระหว่างทางของตลาดในช่วงนี้เรามองว่าน่าจะค่อนข้างจะสูงนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการแกว่งตัวในกรอบกว้างๆนะคะ เราก็มองว่าระดับแนวต้านสำคัญทางจิตวิทยาที่ หนึ่งพันหกร้อย จุดเนี่ยไม่น่าจะผ่านไปได้ง่ายดายนัก ตราบเท่าที่ยังไม่ได้มี factor ใหม่ในเชิงบวกที่โดดเด่นเข้ามาผลักดันการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องได้นะคะ ในทางกลับกันในส่วนของ downside เองเนี่ยเรามองว่าแถวแถว หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดเนี่ยเป็นจุดที่น่าระวังนะคะ ถ้ายืนไม่อยู่ก็อาจจะต้องเตรียมพิจารณาในส่วนของการปรับลดพอร์ตลงมา เพราะว่ามองว่าน่าจะเข้าสู่กรอบของการปรับฐานที่จะลงลึกมากไปกว่านี้นะคะ คิดว่าในช่วงนี้นักลงทุนก็คงเน้นเรื่องของการเก็งกำไรหุ้นรายตัวเป็นหลักนะคะ อย่างเช่นตัวที่มี story โดดเด่นเข้ามา หรือว่าตัวที่มีกำหนดเวลาที่ที่สำคัญอย่างเช่นในวันนี้ก็จะเป็นวัน effective date ของกลุ่มการปรับตัวหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการปรับการคำนวณของดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ ที่ประกาศรายชื่อออกมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานะคะ เราก็มีทบทวนกันให้นะคะสำหรับในส่วนของ เอ็ม เอส ซี ไอ Global Standard นะคะ ก็มีการปรับหุ้นไทยเข้าไป สาม ตัวนะคะ ก็คือตัว Home Pro Mint แล้วก็ True นะคะ ส่วนตัว เอ็ม เอส ซี ไอ Global Small Cap เนี่ยมีหุ้นปรับเข้ากว่า ยี่สิบ ตัวทีเดียวนะคะ แล้วก็มีหุ้นที่ปรับออก สาม ตัวคือ บี แอล เอ บี ที เอส แล้วก็ วี เอ็น ที นะคะ ดูรายละเอียดได้ในตัวครบเครื่องการลงทุนกับฟิลิปนะคะ ในส่วนของพอร์ตระยะสั้นนะคะ เราก็ให้คงไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน แล้วก็ให้พิจารณาในแง่ของตัวดัชนีนะคะ ถ้ายืน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ไม่ได้เนี่ย ก็ให้พิจารณาถอยตัวลงมาปรับลดพอร์ตลงมาเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นหุ้นในพอร์ตเราให้คงไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะ คือตัว ซี พี เอฟ เอ็น ที วี เค เค แล้วก็ตัว Land House นะคะสำหรับหุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance นะคะ มีหนึ่งตัวก็คือตัว ไอ เน็ต นะคะในกลุ่มของหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ เอ่อ เมื่อวานเราแนะนำตัว Land House เข้าไป แรงเหวี่ยงก็ดูค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ถึงจุดเข้าซื้อของเรานะคะ เกือบๆที่จะซื้อได้วันนี้เราขอสู้ต่ออีกวันหนึ่งนะคะ ก็ เอ่อ ยังคง เอ่อ กำหนดจุดเข้าซื้อที่ สิบเอ็ดบาทสี่สิบ นะคะ แล้วก็จุดทำกำไรที่ สิบสาม บาท ตัดขาดทุนที่ สิบเอ็ด บาทนะคะ เอ่อ มีหุ้นที่ขอนำเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งตัวในวันนี้สำหรับตัวหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ ก็คือตัว คิว ที ซี นะคะ ตัวนี้เราก็ เอ่อ มองในเรื่องของกำไรสุทธิเนี่ย ใน ในส่วนของไตรมาสที่หนึ่งประกาศออกมาอยู่ที่ แปดจุดเก้าหก ล้านบาทนะคะ ก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่มีกำไรเพียง ศูนย์จุดสอง ล้านบาทนะคะ ก็เห็นการดีดตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็โดยปกติแล้วรายได้ของ คิว ที ซี เนี่ยจะสูงในไตรมาสที่สาม แล้วก็สี่นะคะ เพราะว่าจะรับรู้รายได้จากงานภาครัฐเข้ามานะคะ คาดว่าในปีนี้กำไรสุทธิน่าจะยังคงเติบโตได้ในระดับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ เราแนะนำเข้ามาเก็งกำไรนะคะ ก็รอทำกำไรแถว เจ็ด บาท แล้วก็ตัดขาดทุนที่ หกบาทสี่สิบ ค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ